1 ชั่วโมงจากนี้ไป ชมรมนักเขียนและผู้จัดทำหนังสือวิทยาศาสตร์ สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ขอเสนอรายการ ชีวิตกับวิทยาศาสตร์ พบกับข่าวสารและสาระน่ารู้ สัมภาษณ์พิเศษประเด็นเป็นที่สนใจ ดำเนินรายการโดย บำรุงไตรมนตรี สิริหงษ์เกิดสมบุญ ดวงเดือน เรืองจุติโพธาน และศักรพีวงแข กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สนับสนุนรายการ ร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้
มาที่งานหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากแล้วก็ดิฉันก็ไปช็อปมาเรียบร้อยแล้วคุณศักดิ์พี
อ้าว
นะคะ
ฮะ
คืองานสุดยอด SME ของดีทั่วไทยค่ะ
ครับ
ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 25 ตุลาคม 2558 นะคะแล้วก็นวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อ SME ค่ะซึ่งจัดวันที่ 3 ถึง 25 ตุลาคมนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับท่าน ผู้ที่ดูแลงานนี้ค่ะคือท่านผอ.วนิดาบุญนาคค้านะคะผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะโค้งสุดท้ายของการจัดงานนะคะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะตอนนี้ท่านผอ.อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการครับ
สวัสดีค่ะ คุณสิริหงษ์คุณสารพีค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ
ท่านครับ <coughs> สัปดาห์สุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้ายของงานถ้าบอกว่าในส่วนของกระทรวงวิทยาศาสตร์อย่างเดียวเนี่ยก็ต้องเป็นงานนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อ SME นะครับ
ค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมา2สัปดาห์เอาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ที่ผ่านมานะคะ ก็เราได้รับการตอบรับดีมากนะคะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
มียอดสั่งซื้อสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในงานเนี่ยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่164ล้าน
อืมครับอันนี้ยอด 14วันใช่ไหมครับท่านครับ
เกินเป้าไหมคะ
ยอด14วันค่ะ ที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ฮะครับ
ค่ะ164ล้านค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ผู้เข้าชมงานประมาณสักเท่าไหร่ครับกี่คนฮะ
ผู้เข้าชมงานทั้งหมดเนี่ยจนถึงเมื่อวานนะคะ
ฮะ
38,000 ค่ะ
อืมครับครับโหไม่น้อยเลยนะฮะ
ถือว่าทั้งสองส่วนทั้งยอดขายแล้วก็ผู้เข้าชมงานนี้ถือว่าเกินเป้าหมายที่เราวางไว้ไหมคะท่านผอ.
เกินค่ะ เพราะจริงๆเนี่ยเราตอนที่เราไปจัดงานเนี่ยเราคิดว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยเรามีแต่สิ่งผลิตภัณฑ์ไปโชว์นะคะ
ฮะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ไม่คาดว่าคนเนี่ยจะสั่งซื้อ
ครับ
นะคะ
ฮะ ที่เขาสนใจที่เขาซื้อกันโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาสนใจประเภทไหนบ้างครับท่านครับ
ก็จะมีนะคะ อย่างสัปดาห์แรกเนี่ยก็จะมีการสั่งซื้อเครื่องจักร
ฮะ
นะคะ
อ๋อครับ
มีการสั่งซื้อเครื่องจักรด้วยแล้วก็มีการ
ฮะ
เซ็นสัญญาขอซื้อเทคโนโลยีเรื่องโรงไฟฟ้าชีวมวล
ครับครับ
นะคะที่ยอดมันสูงในสัปดาห์แรก
ฮะอืม
นะคะ แล้วก็ <coughs> พอสัปดาห์ที่2เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นสินค้า <coughs> โทษนะคะ
ครับ
เราเปลี่ยนเป็นสินค้าประเภท สิ่งทอแล้วก็หัตถกรรม
ฮะ
เราเปลี่ยนเป็นสิ่งทอแล้วก็หัตถกรรมเนี่ยนะคะก็ยอดที่ขายดีก็คือผ้าค่ะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วสัปดาห์
ผ้าไหมอะค่ะผ้าไหมมัดหมี่อะค่ะ
ผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ครับทีนี้สัปดาห์สุดท้ายโค้งสุดท้ายอีกประมาณ8-9วันที่เหลือเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงวิทย์เราจะมีอะไรเด่นๆที่จะนำเสนอในงานครับ
ค่ะ ค่ะ ที่เหลือนะคะตั้งแต่วันนี้ซึ่งเข้าโค้งสุดท้ายของงานนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีไทยเพื่อ SME นะคะ
ฮะ
ก็จะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ
อืมครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ดินสอมินิซึ่งตอนนี้เนี่ยจะโชว์อยู่ในงานแล้วนะคะ
ฮะ ครับครับ
ค่ะอันนี้เนี่ยก็คือเป็นหุ่นยนต์ที่ดูแลผู้สูงอายุ
ฮะ
นะคะจะตัวสูงประมาณแค่60 เซน
ครับ
นะคะอันนี้โชว์อยู่ในงานแล้วก็ เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับ สุขภาพนะคะ
ฮะ ครับ
พวกแปรรูปสมุนไพรการทำคิดค้นเวชสำอางที่ผ่านกระบวนการของนักวิจัยของกระทรวงวิทยาศาสตร์ค่ะ
อืมครับครับเห็นบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยก็มีอบรมอะไรนะฮะเพาะเห็ดถั่งเช่าทองสีทองหรือเปล่าฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะตัวนี้เนี่ยการเพาะเห็ดถั่งเช่าเนี่ยณวันนี้เนี่ยทางอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้เนี่ยเขามีการทำตู้อบอะ
อ๋อ ฮะ ครับ
สำหรับเอาเห็ดตัวนี้ไปเพาะสำหรับเป็นส่วนตัวที่บ้าน
ค่ะ
จะได้รู้ว่าอันนี้คือของแท้
อืมครับ
ค่ะอันนี้สำ
ราคานี่มันแพงมากนะฮะเห็ดถั่งเช่าเนี่ยครับ
ค่ะ
ใช่ <laughs> แต่ว่า
อืม
คือ
สามารถจะเพาะได้แต่ว่าตัวตู้อบอันนี้เขาได้มีการออกแบบให้มีสภาพแวดล้อมหรือบรรยากาศเนี่ยเหมาะกับการเจริญเติบโตของถั่งเช่าค่ะ
ค่ะ อ๋อคือเป็นเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
เป็นเฉพาะตู้เล็กๆเองค่ะเหมือนตู้เซฟเลย
คือถ้ามาอบรมเสร็จแล้วนี่สามารถเอาไปทำได้ที่บ้านเลยไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้เขาจะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้
ค่ะ
ฮะ
ต้องมาเรียนรู้นะคะ
อืมครับ
ค่ะ
ก็ถ้าสมมติไปนี่วันหนึ่งเขาสอนกันกี่รอบคะผอคะ
คืออย่างนี้ค่ะคือถ้าเป็นเคสอย่างเงี้ยก็ต้องคุยกับเขาที่บูธเลย
ค่ะ
อืมครับ
เขา จะอธิบายได้ทั้งวันเพราะคนไปดูเขาทั้งวันเหมือนกันสำหรับเห็ดถั่งเช่าเนี่ยค่ะ
ฮะ อ๋อครับ ครับเห็นบอกว่าจำหน่ายราคาเราสามารถที่จะจำหน่ายได้ราคาถูกกว่าที่ทาง
ที่ไปซื้อจากเมืองจีน
ใช่เมืองจีนนี่โอ้โหกิโลกรัมละเป็น
เป็นแสน
แสนเป็นล้านนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ อืม
แล้วที่ทำนี่หมายถึงว่าประสบความสำเร็จขนาดไหนคะ
อันไหนคะ
เห็ดถั่งเช่าเนี่ยค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยหนึ่งเราเพาะเลี้ยงได้นะคะแล้วก็สามารถจะเอามาแปรรูปได้
ฮะ ครับ
นะคะเรามีเครื่องจักรนะคะที่เรียกว่าสเปรย์ไดซึ่งโชว์มาในตั้งแต่ในงานเนี่ยตั้งแต่สัปดาห์แรก
ฮะ
นะคะเขาเป็นบริษัทที่รับผลิต
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่าเอาไปทำผงสามารถจะไป
ฮะ อืม
เอาไปชงได้นะคะคือในงานเนี่ยมันจะมีครบถ้วนทั้งสองส่วนส่วนหนึ่งเพาะเลี้ยงแล้วเขาก็สามารถจะแปรรูปของเขาเอง
ครับครับ อืม
หรือถ้าท่านจะทำเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยแล้วท่านอยากจะลองสูตรเนี่ยก็จะมีอีกบูธหนึ่งซึ่งเขามีเครื่องสเปรย์ไดซึ่งเขารับจ้างผลิต ให้
ครับ
นะคะก็คิดเป็นค่าจ้างไปแต่ว่าท่านยังไม่ต้องไปซื้อเครื่องจักรเขาเพราะว่าเหมือนกับเราต้องลองสูตรไงคะว่าสูตรของเราเนี่ยโอเคคุณเอาไปลองตลาด
ครับ อืม
ถ้าดีแล้วเราค่อยไปทำโรงงานค่ะ
ครับครับนั่นก็หมายความว่าสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์นี้เนี่ยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทิ้งทวนด้วยการเอาใจคนรักสุขภาพหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของความงามรวมไปถึงผู้พิการแล้วก็ผู้สูงวัยด้วยใช่ไหมครับอย่างเช่นหุ่นยนต์ดินสอเนี่ยก็น่าจะนำมาช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ คุณ ดินสอเนี่ยจะมาทั้งดูแลผู้สูงวัยดูแลผู้ป่วยดูแลทั้ง
อ่า
ผู้พิการด้วยนะคะแล้วก็มีเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับผู้พิการทางสายตาการเป็นอัมพฤกษ์การสั่งการอันนี้
ครับครับ อืม
ต้องไปดูในงานเลยค่ะ
ครับ
เป็น
ค่ะ
ครับ
โชว์เคส
ครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยในงานเนี่ยเรามีอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีทุกวัน
ฮะ
นะคะอย่างวันนี้เนี่ยเมื่อตอนสักบ่ายโมงเนี่ย
ฮะ
เราสอนเรื่องการทำกะหรี่ปั๊บไส้เห็ดแหนมเห็ด
อืมครับ
อันนี้มาจากราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ครับครับ ฮะ
นะคะ
อืม
ก็จะได้รับความสนใจคนจะมาลงทะเบียนตั้งแต่เช้า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือถ้าลงทะเบียนวันนี้ก็สามารถที่จะได้อบรมเลยหรือเปล่าหรือต้องจองก่อนคะ
ได้อบรมได้ค่ะจริงๆอบรมเนี่ยอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยเราจะมีตั้งแต่ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา
ฮะ
ค่ะ
คือถ้าท่านมาในช่วงเวลานี้เนี่ยอาจารย์ก็ยังยินดีสอนให้อยู่แต่ว่า
อืม
ตัวอุปกรณ์วัสดุอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีการใช้ไปแล้วนะคะ
ครับครับ
แต่ก็จะสอนให้
ครับ
นะคะเพราะบางทีท่านอาจจะมาตรงช่วงกลางๆท่านเข้ามาดูได้เลย
ฮะ
ค่ะการอบรมตอนนี้มีอะไรบ้างคะโค้งสุดท้าย
นะคะ โค้งสุดท้ายเนี่ยนะคะพรุ่งนี้นะคะวันอาทิตย์จะเป็นเรื่องของการผลิตกล้วยเบรกแตกหวานกรอบ
อืม
อืม
นะคะ
ครับครับ
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมาก
อืม
ชื่อนี้ก็น่าสนใจแล้วค่ะ
จะเรียนที่ท่านว่ากล้วยเบรกแตกเนี่ย
กล้วยเบรกแตกหวานกรอบนะฮะ
ขายดีมากค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่ายังมีอีกหลายอย่างนะฮะอย่างเช่นพวกน้ำพริก
วันที่ 10 น้ำพริกผลไม้เต้าหวยนมสด
ก็ยังมี อ่าครับ ฮะ
การผลิตภัณฑ์ด้วยกระดาษเดคูพาด
อืม
แล้วก็มีเรื่องการผลิตสบู่นะคะ
ครับ ฮะฮะฮะ
สบู่ทั้งแบบใสแบบขุ่นสบู่สมุนไพร
สบู่สมุนไพร ครับ
นะคะแล้วก็การผลิตสบู่จากผงไหมทั้งสบู่ก้อนสบู่เหลว
อืม โอ้ครับ
อันนี้ต้องมาเรียนกับเราอะค่ะแล้วท่านก็จะได้เรียนรู้ว่าทำไมถึงเอาผงไหมเนี่ย
ฮะ
นะคะไปทำสบู่ได้ผงไหม
ค่ะ
ครับ
มันช่วยอะไรนะคะ
ฮะอืม
ก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้ที่ สนใจในการที่จะเข้าร่วมนะคะไปชมแล้วก็ไปร่วมอบรมของกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็สามารถที่จะเข้าไปได้แล้วก็ไปสอบถามได้ในแต่ละบูธนะคะสนใจบูธไหนก็เข้าไปพูดคุย
อืม
ใช่
ได้นะคะ
<coughs> ใช่ค่ะ
ช่วงท้ายท่านผอ.ฝากเชิญชวนนิดนึงค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายเป็นสัปดาห์ที่3ของงานนะคะก็อยากจะเชิญชวน นักธุรกิจผู้ประกอบการ SME นะคะนักเรียนนักศึกษาประชาชนแล้วก็คนที่อยากได้อาชีพคือตอนนี้เหมือนกับว่าเอ้ยตอนนี้ฉันยังทำงานได้รายได้ไม่พอเนี่ยอยากให้มาดูเพราะในนี้เนี่ยเรามี
ครับ
องค์ความรู้เรามีเรื่องที่เราอบรมถ่ายทอดเนี่ยท่านเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมได้
อืม
นะคะ
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนค่ะ
คืออย่างน้อยก็คือลองทำใช้เองก่อนก็ได้นะคะก็จะ
ค่ะ
อืม
ถือเป็นลดค่าใช้จ่ายได้นะคะ
ค่ะ
ครับครับ
แล้วก็แต่สูตรพวกนี้เป็นสูตรที่สามารถจะขายที่ตลาดได้เลยนะคะเพราะว่าคนที่มาอบรมเนี่ยเขาเป็นมืออาชีพจริงๆ
อืมครับ
นะคะสูตรพวกนี้ผ่านการวิจัยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับถ้าสนใจอยากจะลงทุนแล้วก็ยังไม่มีทุนเนี่ยก็ยังไปปรึกษาทาง SME Bank ได้ด้วย
นะคะก็อยากจะเชิญชวน ไปปรึกษาทาง SME Bank
อืมครับ
นะคะ SME Bank ก็ยังมีอบรมถ่ายทอด
ดูเหมือนสายจะหลุดไปแล้วไหมฮะ
หลุดไปแล้วค่ะ
ครับผมท่านผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีท่านวนิดาบุญนาคค้านะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยโทรศัพท์ไปสอบถามที่ call center ของทางกระทรวงวิทย์ก็ได้นะครับเข้าไปดูสอบถามไปที่หมายเลข1313หรือว่าจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ได้ที่ www.most.go.th นะครับ
ค่ะ ค่ะหรือท่านฟัง มีเวลานะคะก็ไปชมที่งานเลยนะคะก็สามารถชมเทคโนโลยีและก็สามารถที่จะ
ครับ
ช็อปสินค้านะคะที่น่าสนใจ
ครับ ครับ ครับ
ราคาถูกนะคะงานนี้ราคาถูกค่ะ
ฮะ ครับ ครับท่านผู้อำนวยการติดต่อกลับได้แล้วนะครับก็สรุปครับท่านครับสรุปสุดท้ายครับว่ายังไงฮะสายหลุดไปแล้วนะฮะ
สายหลุดไปแล้วค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับก็เราสรุปให้ฟังกันแล้วกันนะครับว่า สอบถามไปได้ที่ call center 1313 นะครับหรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ก็ได้ครับผมให้ข้อมูลอีกนิดนึงก็แล้วกันอย่างสำหรับหุ่นยนต์ดินสอเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เสมือนกับเป็นเพื่อนเล่นคลายเหงาให้กับผู้สูงอายุที่ต้องอยู่คนเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีโปรแกรมที่สั่งการด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่สามารถแสดงพฤติกรรมเคลื่อนไหวท่าทางสื่อสารได้ตามโปรแกรมคำสั่งที่กำหนดนะครับแล้วก็ทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับลองไปดูในงานกันแล้วกันครับ
ก็สำหรับท่านผู้ฟังที่ไม่มีเวลาแล้วก็มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะคะ
ฮะ
อย่างน้อยก็ยังมีเพื่อนนะคะอยู่เป็นเพื่อนกับทางผู้สูงอายุได้นะคะอันนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมที่น่าสนใจมากค่ะ
ครับ ครับติดต่อท่านผู้อำนวยการได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะค่ะฝากอะไรสั้นๆสุดท้ายค่ะ
ครับผมท่านครับ
ค่ะก็จริงๆก็อยากจะเชิญชวนนะคะผู้รักสุขภาพผู้สูงวัยนะคะแล้วก็ยังพอมีพละกำลังที่เดินมานะคะเดินมาดูสิ่งอำนวยความสะดวกเทคโนโลยีที่จะทำให้ชีวิตท่านเนี่ยอยู่ได้สุขสบายขึ้นนะคะแล้วก็มารับความรู้ที่สามารถจะไปประกอบอาชีพได้นะคะพบกันที่งานนวัตกรรมและเทคโนโลยีไทยเพื่อ
ครับ
SME นะคะณตลาดคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านผอ.คะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับท่านวนิดาบุญนาคค้าครับ
ค่ะ
ทวนคำถามครับคุณสิริหงส์ครับ
ค่ะถามท่านฟังว่าวันเทคโนโลยีของไทยตรงกับวันที่เท่าไหร่ค่ะวันเทคโนโลยีของไทยตรงกับวันที่เท่าไหร่นะคะโทรเข้ามาที่ 022769717 022769721 หรือ SMS คำตอบชื่อที่อยู่ มาที่เบอร์ 0818502698 ค่ะก็จะมอบวารสารวิทยาศาสตร์สีสวยงามให้ท่านฟังค่ะ
พบกับรายการชีวิตกับวิทยาศาสตร์ได้ประจำทุกวันเสาร์เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz ออกอากาศพร้อมกันทั่วประเทศ ผลิตรายการโดย ชมรมนักเขียนและผู้จัดทำหนังสือวิทยาศาสตร์ สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังเป็นประจำ ขอบคุณกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้สนับสนุนรายการสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ